ถึงหรือยัง ศรีวิไล ศรีวิไล เราเป็นผู้รู้ผู้เห็น เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราจะเข้าบ้านคือเข้าบ้านเก่าของเรา คือปราสาทเมืองต่ำหรือปราสาทของพญาตาตน เป็นผู้ครอบครองณที่นี้ โดยมีปู่หินผาเป็นผู้ดูแล คือปู่ศิลานั่นเอง เป็นผู้ดูแลบ้านเมืองนี้เอาไว้ เพื่อต้อนรับพวกเราโดยเฉพาะ ก่อนที่เราจะมาสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ ภายใต้ชื่อ เมืองเกตแก้วเกตเกษาจุฬามณี เราต้องเข้าเมืองเก่าก่อน เพื่อที่จะสละเมืองเก่าเป็นเมืองใหม่นำพามนุษย์เข้ายุคศรีวิไลศรีวิไลศรีวิไลโอเคเดินหน้า
มีแต่ทหารเก่าทั้งนั้นเลย
ศรีวิไลเราจะเข้าบ้านเมืองเองไม่ผ่านเขาพระสุเมน ธิดาช้าง
เขามอง
มีแต่คนมีบุญเท่านั้นที่ได้เห็นพวกเรา เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงที่หน้าประตู